ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาดูกันแบบ random เช่นเคยนะ เป็นการดูดวงแบบภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงเป๊ะเลยก็ได้หรือมีความคลาดเคลื่อนได้เช่นกันนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อมาได้เลยตามไลน์นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณตามเวลาประเทศไทย ผมอยู่ประเทศไทยนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ท่านต้องติดต่อผมเองนะครับ ตามช่องทางนี้ช่องทางเดียวไม่มีช่องทางอื่นนะ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครชื่นชมคุณมากและมองคุณเป็นไอดอลของเขาเลย ใครชื่นชมคุณมากและมองคุณเป็นไอดอลของเขาเลยน่าสนใจเช่นเคยนะครับ หัวข้อวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ ซึ่งวันนี้คุณได้ไพ่10ไม้เท้า Ten of Wands โอ้โห4เหรียญ Four of Pentacles ราชินีไม้เท้า Queen of Wands โอ้โห ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนมาครบเครื่องThe Hermit บุคลิกคุณน่าเชื่อถือมากๆเลย แล้วก็ 6 เหรียญ Six of Pentacles ดูดีมีเมตตาดูใจบุญด้วย สายบุญหรือเปล่า The Star และคุณก็มีความโดดเด่นด้วยเช่นกันนะครับ มีหลายบุคลิกในคนเดียวเลยละนะ 6 ถ้วย Six of Cups คนรอบข้างส่วนใหญ่ชื่นชมคุณนะ เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles อย่างน้อยๆหนึ่งคนที่ชื่นชมคุณมาก และมองคุณเป็นไอดอล คนกันเองนี่แหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าใคร Temperance The Fool โอ้โห ชีวิตสบายๆ Strength แล้วก็ The Magician โอเค ชัดเจนมากหน้าไพ่วันนี้ไม่ซับซ้อนเลยนะครับ มาขยายความกันจากใบแรกเลย ใครชื่นชมคุณมากและมองคุณเป็นไอดอลของเขา ชัดๆเลยว่าตัวตนของคุณเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง หนักเอาเบาสู้ลุยงานหนักไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นคนที่บริหารจัดการการเงินเก่งด้วยนะ แล้วก็ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีในแวดวงของคุณ คุณเป็นที่ยอมรับในสายงานของคุณประมาณนี้ ที่ผมเกริ่นตอนแรกว่าเป็นบุคลิกของคนที่มีความขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนครบเครื่อง แล้วก็มีความ สุขุมนุ่มลึกในตัวเองอีกด้วยประมาณนี้นะครับ บุคลิกของคุณในสายตาคนอื่นเป็นประมาณนี้ ผู้คนส่วนใหญ่ยกย่องชื่นชมคุณอยู่แล้ว และคุณก็ยังมีความดูใจดีมีเมตตา มีความสง่างามในทุกย่างก้าวในทุกอิริยาบถ คุณดูใจดีใจดี มักจะมีผู้คนเข้ามาขอความช่วยเหลืออยู่บ่อยๆ ซึ่งคุณก็ช่วยไปตามกำลังตามโอกาสที่เหมาะสมแบบนี้ และไม่เพียงแต่คุณจะมีบุคลิกลักษณะดังกล่าว ในบางแง่มุมคุณยังดูดีดูโดดเด่นในสังคมของคุณอีกด้วย เรียกว่าคุณสามารถเป็นคนที่มีหลายบุคลิกแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่กาลเทศะแบบนี้ คุณสามารถวางตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้ และก็เป็นที่รักของคนส่วนใหญ่นะครับ คนส่วนใหญ่จะชื่นชมคุณในฐานะที่คุณเป็นคนเก่งดังกล่าว จิตใจดีเป็นที่พึ่งได้และคุณวางตัวดีในทุกสถานการณ์ดังกล่าว คนแวดล้อมส่วนใหญ่ชื่นชมคุณย้ำว่าส่วนใหญ่นะ ถ้าจะมีส่วนน้อยไม่ชอบคุณบ้างก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดา คนเราทุกคนล้วนมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ แต่คุณจะมีคนชอบเป็นส่วนใหญ่นะครับ สบายใจได้ ที่แน่ๆจะมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่ชื่นชอบชื่นชมคุณมากปลื้มคุณมากยกคุณเป็นไอดอลชื่นชอบคุณเป็นไอดอลของเขาเลยนะครับ คนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนที่เด็กกว่าเป็นรุ่นน้องหรือเป็นลูกน้องโดยตรงก็เป็นไปได้ แต่ถ้าคุณไม่มีลูกน้องโดยตรงนี่ก็ตีความได้ว่าเป็นใครสักคนที่เกี่ยวข้องกับคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำงานทำการทำอาชีพใดก็แล้วแต่คนนี้อาจจะเป็น รุ่นน้องอีกทีหนึ่งเพื่อนของเพื่อนที่อายุน้อยกว่า หรือตำแหน่งงานต่ำกว่าแบบนี้ และเขามองคุณด้วยความชื่นชม อยากเติบโตได้แบบคุณ อยากแข็งแกร่งได้แบบคุณ อยากวางตัวได้แบบคุณพูดง่าย ๆ เลยว่าเขามองคุณเป็นต้นแบบนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาคิดจะมาปีนเกลียวหรือมาเทียบรัศมีคุณนะ อย่าไปเข้าใจผิดอย่างนั้นนะเขาอยากเป็นแบบคุณ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ perfect มีความเพียบพร้อมหลากหลายอย่าง เขาอยากเติบโตไปเป็นเหมือนคุณประมาณนี้นะครับนะ คนเราย่อมมีแบบอย่างมีไอดอลอะไรแบบนี้เป็นธรรมดา ผมเชื่อว่าคุณก็มีไอดอลของคุณนะครับ เด็กคนนี้รุ่นน้องคนนี้มองคุณเป็นแบบอย่างที่ดี เขาอยากเติบโตแบบคุณ ในทุกๆ สิ่งทุก ๆ อย่างที่คุณทำอยู่ในสายตาเขาเรียกว่าเขามองคุณเขาประเมินคุณว่าโอ้โห คุณเก่งมากแล้วคุณทำไปได้ยังไง หลายอย่างดูเป็นสิ่งที่ยาก แต่คุณก็ทำได้อย่างง่ายดายหลายสิ่งที่เป็นเรื่องยากคุณกลับทำได้โดยง่ายแบบนี้ ซึ่งเป็นความ Amazing ความทึ่งประทับใจของเขามากเลยนะครับ คุณมักจะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายได้เสมอ ซึ่งเขาก็จะดูคุณไว้เป็นแบบอย่าง ดูว่าคุณทำยังไง วางตัวยังไง มีการบริหารจัดการยังไง ถ้าคนคนนี้เป็นลูกน้องโดยตรง หรือเป็นคนใกล้ชิดที่เป็นคนที่ติดสอยห้อยตามคุณอยู่แล้ว เขาจะพยายามจดจำสิ่งที่คุณทำไว้และเอาไปลองปฏิบัติตามดูบ้าง ให้มองเป็นสิ่งที่ดีว่าคุณคือต้นแบบที่ดีของเขาประมาณนี้นะครับ ณ ช่วงเวลานี้ผมมองว่าคุณกำลังบริหารจัดการชีวิตได้เป็นอย่างดี ชีวิตคุณค่อนข้างดำเนินไปอย่างเรียบง่ายสบายๆ ไม่ค่อยมีอุปสรรคเท่าไหร่นัก ถึงแม้บางทีการงานจะหนักไปบ้าง แต่คุณก็ยังบริหารจัดการได้เอาอยู่ แล้วก็เรียกว่าถ้างานหนักก็ไม่เป็นไรบริหารได้ ส่วนการเงินคุณก็ดูแลได้เป็นอย่างดี ไม่ได้มีความเดือดร้อนแต่อย่างใด ต่อให้มีปัญหาการเงินบ้างคุณก็จัดการได้ และคุณยังเป็นนักบริหารจัดการที่ดี คุณเป็นผู้บริหารที่ดี คุณเป็นหัวหน้าที่ดี คุณเป็นเจ้านายที่ดี หรือแม้แต่ถ้าไม่ได้มีลูกน้องโดยตรงดังกล่าว คุณจะเป็นคนดีคนหนึ่งในสังคมที่คนที่เกี่ยวข้องด้วยล้วนชื่นชมคุณเลยประมาณนี้นะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าคุณสามารถบริหารจัดการชีวิตได้เป็นอย่างดี จึงไม่มีอะไรน่าห่วงในเรื่องการงานการเงินนะครับ พลังงานชุดนี้บ่งบอกว่าคุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขไปตามปกตินะครับมีความสุขไปตามปกติคือเคยเป็นมายังไงก็เป็นไปอย่างนั้นสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้เลยยังไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งใดๆคุณมีชีวิตที่ดีแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้ใครหลายๆคนและอย่างน้อยหนึ่งคนที่เขาชื่นชอบคุณเป็นพิเศษดังกล่าวนะรุ่นน้องลูกน้องหรือใครก็แล้วแต่ที่มีความใกล้ชิดคุณพอประมาณอยู่ดังกล่าวเขามองคุณอยู่ด้วยความชื่นชมมองคุณเป็นไอดอลหากมีโอกาสคุณอาจจะถ่ายทอดวิชาให้เขาได้บ้างตามสมควรนะครับใบนี้เป็นไพ่วิชาการไพ่การศึกษาครูบาอาจารย์ผมว่าเขามองคุณเป็นต้นแบบแล้วก็มองคุณเป็นอาจารย์คนหนึ่งเผลอๆเขาจะเรียกคุณติดปากว่าอาจารย์ด้วยซ้ำในบางท่าน นะใช่ไม่ใช่ลองดูนะแล้วแต่นะพลังงานไม่สามารถตรงทุกท่านนะแต่โดยความรู้สึกของเขานอกจากความชื่นชมความที่มองคุณเป็นไอดอลแล้วบางคนยังเคารพคุณเหมือนเป็นครูเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งประมาณนี้เลยในสายตาเขานะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนตอนนี้ขอให้ใช้ชีวิตตามปกติย้ำว่าใช้ชีวิตตามปกติได้เลยไม่ต้องไปซีเรียสกับสิ่งใดๆเพิ่มงานคุณเยอะงานคุณหนักอยู่แล้วขอให้บริหารจัดการไปตามปกติแล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับส่วนเรื่องการเงินก็ดูก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับและถ้าหากคุณเป็นคนที่ทำงานสายวิชาการอยู่แล้วใบนี้มายิ่งโดดเด่นว่าคุณมาถูกทางตอนนี้คุณเป็นครูเป็นอาจารย์ที่ดีหรือเป็นต้นแบบที่ดีให้ใครหลายๆคนโดดเด่นย้ำเลยนะถ้าทำงานสายวิชาการอยู่แล้วจะโดดเด่นมากๆแต่ถ้าไม่ได้ทำงานสายวิชาการก็แปลว่ามีคนเคารพคุณอยู่มากมายเช่นเดียวกันประมาณนี้นะครับสบายใจได้เลยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตัวตนของคุณเป็นแบบอย่างที่ดีให้ใครหลายๆคนรวมถึงคนดังกล่าวที่เขาชื่นชมคุณมากเป็นพิเศษและมองคุณเป็นไอดอลของเขาเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมหรือมีคำแนะนำใดๆหรือมีคำเตือนใดๆหรือไม่อย่างไรขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห <laughs> หกไม้เท้า Six of Wands ใบนี้มาการันตียืนยันว่าคำทำนายของเราวันนี้มากันถูกทางและมีโอกาสแม่นยำสูงหกไม้เท้ามาความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับใบนี้เป็นตัวแทนความสำเร็จตามความหมายตามหน้าไพ่เลยไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างงดงามความสำเร็จของคุณนอกจากทำให้คุณมีความสุขแล้วยังส่งผลดีต่อคนแวดล้อมคุณจะเป็นต้นแบบที่ดีให้อีกใครอีกหลายๆคนยึดมั่นในความถูกต้องตั้งใจทำสิ่งดีๆต่อไปนะครับคุณคือต้นแบบที่ดีของใครหลายๆคนเลยนะครับโอเคครับรับไว้นะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ